สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางเข้ามาป่าก็ใกล้จะมืดแล้วนะแล้วก็ ผมก็ขึ้นขึ้นลงมาจากบนเขานะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็เลยจะแวะไปหาลุงสุขสักหน่อยไม่รู้ว่าลุงอยู่ที่กระต๊อบหรือเปล่านะที่พักเขาที่พักของเขานะก็อยากจะเห็นหน้าลูกเขาด้วยนะทุกคนผมมาที่ไรผมไม่เคยเจอเขาเลยนะก็ครั้งนี้ก็ขอละขอให้เจอนะ แต่รอบที่แล้วที่ผมมาใช่ไหมผมเจอเขากับเพื่อนของลุงนะเพื่อนเก่าๆนะ ก็น่าจะใช่แหละที่เล็กบอกผม โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อเลยครับก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนะทุกคนมันก็จะ ใกล้จะมืดหน่อยเพราะว่าที่ผมเดินมาก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะ มันจะมืดหน่อยแหละ แต่ผมพยายามเดินไปที่กระต๊อบเขานะแต่รอบที่แล้วอ่ะ ลุงคนนั้นน่ะนะทุกคนที่อ้างว่าเป็นเพชฌฆาตหรอ เขาบอกว่า มีคนมาบอกผมนะว่าเป็นเพื่อนของลุงนะน่าจะชื่อว่าเสือ โหแต่รอบที่แล้วคือ ผมต้องขออภัยทุกคนนะที่ผมใช้คำหยาบแบบกับลุงเขาไปนะ แต่ผมก็ไม่อยากให้เขามายุ่งกับลุงสุขนะเพราะว่า ลุงสุขก็พวกมันเล่าอะนะลุงสุขพูดในคลิปอะนะ ว่า ลุงสุขไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า จะทำร้ายลุงอย่างเดียวอะ ก็วันนี้แหละ เดี๋ยวไปเยี่ยมลุงสุขกันผมว่าหวังว่านะช่วงเย็นๆแบบนี้ลุงน่าจะอยู่ที่กระต๊อบ ก็ขอละขอให้อยู่ เพราะว่ามาทีไรก็ ไม่ทันได้เจอลุงเลย โอ้บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนแสงอาทิตย์ไม่มีแล้วนะเหลือแค่ แสงสว่างนิดหน่อย ก็พอจะเห็นได้อยู่ แต่ผมว่าลุงสุขนี่ผม แกแกน่าจะเป็นคนดีมากเลยนะทุกคนผมดูอะนะเพราะว่าคำพูดคำจาก็น่าจะเฮฮาดีผมผมอยากคุยอะเพราะว่าผมเจอไปดูคลิปใครนะลุงแกแบบคุยสนุกสนานมากเลยทุกคน ผมอยากลองคุยกับเขาสักครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็ชอบด้วยคนคุยประเภทนั้นอย่างเช่นลุงชัยนะผมชอบมากเลยทุกคน ก็คือเขาพูดแบบ ตลกอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มีมุกด้วยมีคำคมอะไรของเขาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ ลุงชัยแกนี่ แต่วันนี้เขาน่าจะไม่อยู่นะทุกคนน่าจะ ขึ้นไปไล่เขา น่าจะไกลเลยแหละน่าจะอีกสองสามวันถึงจะลงมานะ โอ้ดูมีหน่อไม้ด้วยทุกคน เดี๋ยวระหว่างทางกลับเดี๋ยวผมจะตัดดีกว่า ตัดเอาไปต้มนะเพราะว่า หน่อไม้ใหญ่มากๆนะทุกคน ก็เหมือนจะมีคนมาตัดอยู่นะ มีคนมาอยู่ ก็ผมขอแล้ววันเนี้ยขอแค่เจอลุงก็พอได้คุยกับลุงสักครั้งก็ คงจะดีมากๆเลยแหละ โอ้ แล้วก็เหมือนที่ผมดูคลิปของ น่าจะเล็กนะ เล็กไปเจอลูกลุงด้วยทุกคนนะ ผมยังไม่ทันได้เจอลุงเลยนะเล็กไปดันเจอลูกแล้วอะ ถ้าวันนี้ไม่เจอลุงก็ขอให้เจอลูกก็ได้ สักคนหนึ่งอะ ดูหน่อไม้เลยทุกคน แบบ โคตรใหญ่เลยนะ เนื้อเนี่ยกำลังแน่นเลยแบบเนี้ย แต่คันหน่อยนะทุกคน หน่อไม้นี่สุดๆเลยอะ นี่บรรยากาศตอนเย็นๆก็ประมาณนี้เลย แต่ลุงสุขเลือกที่แบบว่า ดูแบบทึบๆหน่อยนะก็ดีนะคนจะได้แบบว่าไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่พอเราเดินไปนี่ มันจะดูเหมือนรกอยู่ตลอดเวลานะแต่ถ้าเลือกทำเลที่แบบโล่งๆนี่คือถ้าเราเดินเป็นประจำนี่ก็เหมือนเส้นทางนี้เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้เลย แต่ทางของลุงนี่ ก็น่าจะมีแค่ลุงมั้งเห็นไหม แต่ทางเข้านี่คือเริ่มจะชัดเจนแล้วนะเพราะว่าคนมาเยี่ยมลุงเขา ค่อนข้างเยอะ ก็ดูดิเห็นไหมแต่เมื่อก่อนที่ผมเคยมานะทางมันตรงเนี้ยมันจะรกไปเลยแต่เดี๋ยวนี้คนมาเยี่ยมลุงเขาบ่อยแล้ว ก็ อาจจะเป็นอันตรายต่อลุงก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว บริเวณกระต๊อบลุงนี่คือ มีหน่อไม้เพียบเลยนะทุกคน มีแบบโหเยอะเลยอะ ใครวะ สวัสดีครับลุงสุข เมื่อกี้เหมือนมีคนตะโกนนะลุงสุขครับ
ไอ้สุกเอ้ย ไอ้สุกเพื่อนรักอยู่หรือไม่
ลุงสุขครับ
เอ้ยเอ้ยเป็นใครเนี่ย นี่มันไอเด็กคนนั้นนี่ เอ็งมาได้ยังไง
อ้าว ลุงมาทำอะไรอ่ะ
ผม ข้าก็มาหา ไอ้สุกมันเนี่ยแหละวันนี้ ข้าจะมาขอโทษมัน
ขอโทษลุงมาขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มาขอโทษวันนั้นที่ข้ามาโวยวายใส่กระต๊อบของมันแล้วข้ามาทำร้ายข้าวของมัน
อืมอ๋อลุงคนนี้นี่เองทุกคนรอบที่แล้วอ่ะ
ข้าสำนึกผิดแล้ว
อ้าวผม
ข้าจำเองได้เองจำข้าไม่ได้หรือ
ได้ได้แต่ว่าแต่ลุงใช่ลุงเสือไหม
ถูกต้องแล้วไอ้หนู
อ๋อลุงผมขอโทษนะที่วันนั้นอ่ะผมได้ ก็คุยกับลุงแบบ
ไม่ว่ากันวันนั้นลุงของขาดแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยลุงเนี่ยกลับตัวกลับใจละลุงจะไม่ทำอะไรอย่างนั้น
ไม่แล้วลุงลุงแล้วลุงสุขไปไหนเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เนี่ยข้ามาหามันเนี่ยเออไม่เจอมันเลย
สงสัยเขากลัวลุงแน่เลยเพราะวันนั้นลุงก็ไล่เขาไปด้วยอ่ะ
ข้าเนี่ยมาหามันเนี่ยวันสองวันละข้าไม่เจอมันเลย รู้สึกคิดถึงมันมาก คือตอนนั้นเนี่ยข้าว่าข้าน่าจะหลอนนะ ตอนนั้นเนี่ย ข้าว่าข้าน่าจะหลอน
ใช่ไหม
ข้าเนี่ยคุมสติไม่อยู่เลยไอ้หนูเอ้ย
เออผมก็ว่าอยู่คำพูดคำจาลุงนี่คือเหมือนแบบ คนเมาอะไรสักอย่างวันนั้นน่ะนะ
ตอนนั้นข้า
แต่ลุงครับผมขอโทษจริงๆเลยนะลุง
เออไม่เป็นไรลุงไอ้หนูลุงก็ต้องขอ โทษจริงๆนั่นแหละ
ผมก็คิดว่าแบบคนจะมาแบบว่ายุ่งอะไรกับลุงนะเพราะว่าลุงบอกอยู่ว่ามีคนมายุ่งกับลุงแบบเยอะมากนะผมก็พยายามไล่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนของลุงไงขอโทษจริงๆนะลุง
ไม่เป็นไรหนูตอนนั้นลุงก็ผิดเองแหละที่ลุงเนี่ย
ครับครับ ครับ
ว่าอยากลิ้มอยากลองนะนั่นก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ
อืม แล้ว
ที่ลุงเนี่ยกลับมาเสพนะแต่ตอนนั้นเนี่ย นานมาแล้ววัยรุ่นเนี่ยลุงเนี่ยบ่อยมาก บ่อยมากเลยจนลุงเนี่ยได้กลับมาบำลุงเนี่ยโดนบำบัดใช่ไหมแล้วพอลุงกลับมาเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ลุงเนี่ยก็ต้องมาเล่ร่อนอยู่ในป่าเนี่ยเว้ยเพราะว่าสังคมไม่เอาลุงละ มีแต่คนเกลียดชังลุง
โอ้ไอ้ถ้าเป็นของแบบนี้ลุงเลิกเถอะลุงมันไม่ดีหรอกไม่มีใครต้องการด้วยแล้วก็
ลุงก็เพิ่ง
เพื่อนก็ไม่คบ
จะสำนึก ใช่ลุง
ผมบอกไว้เลย
ลุงก็เพิ่งจะสำนึกผิดได้ตอนนี้แหละ
แล้วลุงมาหาลุงสุขทำไมอะครับ
เฮ้ย ก็ข้าเนี่ยอยากจะมากราบขอโทษมันจริงๆเลย ที่วันนั้นเนี่ย ข้ามาหามันเนี่ยข้าเนี่ยเอาไม้มาไล่ฟาดมัน มันบอกว่ามันจะตัดเพื่อนกับข้า หลังจากที่ข้ากลับไปกลับไปนอนแล้วทบทวนคิด โอ้ตายแล้วข้าก็เพิ่งจะจำได้ โอ้ข้าไม่น่าทำกับเพื่อนรักข้าอย่างนี้เลย
อ๋อ งั้นงั้นลุงถ้าผมเจอลุงสุขใช่ไหมเดี๋ยวผมจะฝากบอกลุงก็ได้ว่าถ้าวันนี้ลุงไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวผมไปฝากบอกก็ได้ถ้าผมเจอนะ ว่าลุงจะมาขอโทษใช่ไหม
อยากมาขอโทษจากใจเลยแหละเพราะว่าไอ้สิ่งที่ข้าทำไปมันไม่ถูก
อืม ผม
ไม่ถูกอย่างอำมหิตอำมเหี้ยม มันไม่สมควร
ใช่ครับเป็นเพื่อนกันนี่ควรไม่ควรทำจริงๆนะผมว่า
ไม่ควรไม่ควรลุงคือแบบลุงรู้สึกผิดจริงๆจากใจเลย ถ้าเกิด เองมาแล้วเจอไอ้สุกมัน ลุงจากใจลุงเสือเลยนะ ฝากขอโทษมันให้ที
ครับครับ
ลุง
ได้เลยครับได้เลยครับ งั้นลุง
อยากจะร้องไห้ ลุงแบบไม่น่าไปทำกับมันอย่างนั้นเลย
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรแล้วลุงมีบ้านไหมลุงหรือว่าไม่มีเลย
ลุงก็ต้องอาศัยอยู่เป็นมันเนี่ยแหละ
อ๋ออาศัยแบบที่พักเก่าอะไรแบบเนี้ยเหรอ
แต่มัน ถูกต้องล่อหลานเอ้ย แต่ว่า
เออว่าแต่ลุงอายุใกล้เคียงกับลุงสุขไหมอ่ะ
โอ้ยรุ่นเดียวกันเลยล่ะ
อ๋อรุ่นเดียวสี่เจ็ดสี่แปดนั่นน่ะนะ
ถูกเพลงเลยไอ้หนูเอ้ย
โอ้โห แต่ร่างกายลุงนี่คือยังแน่นอยู่เลยนะผมดูเนี่ย
โอ้ยลุงอยู่ในป่าอย่างนี้ลุงไม่ได้สูบมลพิษแล้ว ลุงบอกไว้ก่อนนะอยู่ป่าอยู่เขาอย่างนี้แหละโอ้
เออจริงแหละ จริงๆลุงเหมือนที่ผมเจอนะลุงแต่ละคนนี่คือร่างกายนี่ก็ยังแน่นอยู่เลยอะไม่เหมือนลุงแถวบ้านผมแก่ๆเลยนะพวกดูดบุหรี่อะไรต่างๆนะ แต่นี่คือแบบเนื้อแน่นแต่ละคนเนี่ยนะอายุมากแล้วด้วย
โอ้ย ข้าไม่เอาแล้ว ข้ามาอยู่ในป่า เหมือนกับว่า ข้าเนี่ย เอ็งรู้จักเสือกับกระต่ายไหม ประมาณนั้นอ่ะข้าเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นกระต่ายนะ
อ๋อ
ส่วนภัยธรรมชาติเปรียบเหมือนเสือ ข้าน่ะต้องวิ่งวิ่งหนีภัยพวกนั้นเนี่ย จนข้ามีความช่ำชอง แต่ว่าข้าเนี่ยดันไปโดนไอ้ยานั่นน่ะทำร้ายข้าจนข้าเนี่ยตกมาอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ย
โอ้ ก็จริงแหละลุงยาพวกนี้นี่คือ ทำลายชีวิตคนมาเยอะละที่ผมดูดูมานะ เด็กสมัยนี้มันก็ไวซะด้วย
ข้าเตือนไว้ก่อน แม้แต่บุหรี่เหล้ายากัญชา อย่าไม่ได้หาลองเด็ดขาด ลุงขอเตือนไว้ก่อน
ครับครับ แต่ลุงเคยลองหมดแล้วใช่ไหมถ้าเป็นลุงอ่ะ
โอ้ยลุงนี่ลองมาทุกอย่างแล้ว
โอ้
สาวสาวสวยๆนี่ ลุงก็จับก่อนมาทีละคนเลยแหละไอ้หนูเอ้ย
โหสุดยอดเลยผมอยากเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของลุงเลยอ่ะ
โอ้ยลุงขี้อายลุงไม่เหมือนไอ้สุมัน
อ๋อเหรอ
พูดกล้าพูดกล้าจานะ
อืมเอ้ยแต่ถ้าเอาจริงๆนะถ้าลุงเป็นเพื่อนกับลุงสุขตอนนี้ก็อาจจะอยู่ด้วยกันได้นะถ้าเป็นเพื่อนกันอาจจะช่วยเหลือกันนะแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกของเขาด้วยถ้าอยู่ด้วยกันนะได้นะถ้าลุงสุข
แต่ว่า ไอ้สุมันมีลูกแล้วเหรอ
ไม่มันเขาผมไม่รู้ดิแต่มีพวกบอกนะว่าเป็นลูกเลี้ยงเขาลุงก็อาจจะไม่รู้หรอกเพราะว่าลุงแกไม่บอกให้ใครเลย
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้ลุงก็ลองถามลุงสุขดูอะ
เอ็งชื่ออะไรหรือ
ผมชื่อตั้มครับชื่อตั้ม
เอ็งชื่อตั้มใช่ไหม
ครับครับ
ข้าจะจำเอ็งไว้นะ
ครับครับ ต้องขออภัยจริงๆนะลุงวันนั้นนะผมก็คิดว่าคนจะมาทำร้ายลุงนั่นแหละก็ ขอโทษจริงๆลุงแล้วก็คำพูดคำจาผมก็ไม่ได้ด้วยวันนั้นผมรู้สึกอะนะ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษลุงขอโทษ
น้อย ลุงรู้สึก อยากขอโทษมันจริงๆแหละ
อืม
ลุงไม่ควร จริง
ครับลุง
ๆหนุ้ยสักพักก็หากลับบ้านได้แล้วนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวก็อีกประมาณสักแป๊บหนึ่งอะ สักแป๊บหนึ่ง
รอรอลุงสุขมันฆ่าใช่ไหม เอ็งรอไอ้สุขมันใช่ไหม
ก็ว่าจะมาหาผมยังไม่เคยเจอลุงแกเลย แต่ลุงแกพูดกับคนอื่นนะว่าอยู่ที่กระต๊อบกระต๊อบตลอดผมมาทีไร ไม่เคยเจอสักครั้งหนึ่ง
เอ้ยไอ้หนูเอ้ย
ถ้าวันนี้เจอก็ดีมากเลยนะ
อย่าว่าแต่เองเลยลุงมาเนี่ยก็ยังไม่เจอมันเลย มาหลายครั้งหลายหนแล้ว
อืม ก็ ลุงก็ลองมาดูทุกวันนะนะก็มาขอโทษลุงแก
แต่ว่าเมื่อสองวันที่แล้วไอ้หนูเอ้ย
ครับลุง
ลุงฝากบอกไอ้สุขมันด้วยนะ
ครับครับครับ
ว่าลุงคิดถึงมันเหลือเกิน
ลุงก็ลองมาหาลุงแกบ่อยๆนะแต่ลุงต้องคุยก่อนนะคุยตะโกนมาก่อนแล้วอะเพราะว่า
ไอ้สุขมันไม่คุยกับข้าแล้ว
อะไรนะลุง
ไอ้สุขมันไม่คุยกับข้าเลยมันบอกว่าข้าเนี่ย มันน่าจะคิดว่าข้าเนี่ยกลับตัวกลับใจไม่ได้แล้วล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ข้ากลับตัวกลับใจได้แล้ว
ครับลุง
ข้าก็ เพิ่งมานึกคิดเอาได้ตอนนี้ ซึ่ง อันที่จริงแล้วข้าไม่ควรไปรอไอ้สุขตรงนั้นเลย
ใช่ลุงใช่ใช่
ว่าแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้สุขมันยังกินเหล้าอยู่ไหม
อืม เขาบอกนะ ผมก็ไม่เคยเจอเขาหรอกแต่เขาบอกมาที่ผมได้ยินอะนะเขาไม่กินแล้วเขาเลิกนานละตั้งแต่โดนเมียทิ้งอ่ะ
โอ้ยชีวิตมึงนี่มันช่างรันทดจริงๆเลยไอ้สุขเอ้ย มึงนี่ ต่ำเพร่าเหมือนกูเลย เออ ว่าแต่ ลูกมันเนี่ย ข้าไม่เคยเจอเลยนะ เดี๋ยว
ใช่ไหม
เออ คนอย่างไอ้สุกเนี่ยน่าจะเลี้ยงเด็กรอด
เฮ้ยก็ไม่แน่นะลุงผู้บอกว่าเลี้ยงจนโตแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอาดี
อืม
ว้ายข้าอยากเจอลูกมันแล้วเลย แต่ว่าไปเมื่อวาน
สุดยอดนะลุงอ่ะ
ข้าเจอเด็กคนหนึ่ง นอนเล่นอยู่กลางทาง เด็กคนนั้น ผิวดำผอม มันนอนอยู่ ตรงข้างทางแถวแถวริมแม่น้ำ ข้านี่รีบไปสะกิดมัน
อ๋อ
มันเจอข้ารู้ไหมมันทำไง
ทำไงอ่ะ
มันกรีดแล้วมันก็วิ่งหนีข้าไปเลย
อ๋อมันกรี๊ดเหรอ
กรีดเลยแหละ
โอ้โหสงสัยคงจะกลัวลุงเลยมั้ง
ถูกเพลงแล้วหนูเอ้ย เอาเป็นว่า ข้าไปละเองก็กลับได้แล้วนะมันมืดละ
โอเคแล้วลุงจะไปไหนต่ออ่ะ
ลุงก็จะไปที่พักของลุงแล้วล่ะ
อ๋อ
ข้าขอไม่บอกที่พักของลุงนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมก็รู้แหละ
ไม่บอก ข้าไม่ให้เองรู้หรอก จนกว่าข้าจะได้ตัวเองมัน
<laughs> โอเคครับลุงโอเคต้องต้องขอโทษลุงจริงๆเลยนะ
อย่าว่ากันพ่อหนุ่มเอ้ย
โอเคลุง ก็วันนั้นก็ลุงอะไรนะลุงจะยิงธนูใส่ผมเหรอวันนั้นอ่ะ
ไปอย่ามาแซวลุงลุงอาย
โอเคลุงโอเคเดี๋ยวผมจะกลับละ
โอเค
โอเคครับโอเค
ไปพ่อหนุ่มเอ้ยรีบกลับเลยนะ
ครับครับครับ ก็นั่นแหละครับทุกคน ไม่เจอลุงสุขนะแต่ดันมาเจอเพื่อนเขาที่ผมเจอเขารอบที่แล้วนะ ก็ดีอยู่ พอได้คุยกันแล้วผมก็กราบขอโทษเขาไปแล้วที่วันนั้นอ่ะผมได้ไป นั่นแหละทุกคนพูดคำพูดกับเขาอะนะ เดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วแหละแต่ อาจจะไม่กลับทางเดิมนะอาจจะสวนขึ้นไปทางนี้แทน ก็ลงไปที่ถนนอีกที่หนึ่ง เดี๋ยว ผมก็น่าจะปิดคลิปแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะดูดิเริ่มมืดแล้วด้วย ผมก็คิดอะไรอยู่ไม่รู้นะว่ามาตอนมืดก็ที่ผมมาตอนมืดมืดก็คือผมเห็นพวกไปนะเจอลุงสุกกันผมมาทีไร ไม่เคยเจอทุกคนเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวกลับละ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเลยครับทุกคนบ๊ายบายครับ